ฝนก็ตกเลี้ยงเพราะฝนพี่น้อง ครับ ก่อนเงินก็ มาพบมาพอกับขึ้นหมานบ่าวต้องก่อนพี่น้อง ใส่ดีเห็นผลจริงครับผมขอบคุณ FC ที่ เอาไปใส่แล้วเห็นผลแล้วก็บอกต่อนะครับเนาะ ครับ เอาไปใส่คันบ่คมนี่ยินดีขึ้นเงินพี่น้อง ครับบ่วงใหญ่ปักง่ายพี่น้องครับ คืนนี้หัวนี้นี่ บ่าวต้องใส่มาเป็นปีแล้วพี่น้อง ยังกลมคือเก่าพี่น้องใส่มาปีหนึ่ง สภาพ คือเก่าครับบ่มีบิดมีเบี้ยวพี่น้อง บิดเบี้ยวนิดหน่อยเฮาก็สามารถ รีดขึ้นได้ครับผม เป็น เอ็นขึ้นง่ายครับผม นี่ครับ นี่ครับ เวลาสายเลี้ยงก็เอิ้นสายเลี้ยงนะครับ นี่ครับเวลาเฮา ปักแล้วฟูขึ้นจังซี่วิธีแก้ก็คือแตะลงพี่น้อง นะครับแตะ ลงพื้น นะครับ นะครับ นี่ส่ำนี้ก็ เนียนแล้วพี่น้องแต่มองบ่เห็นแล้วครับนี่ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่ต้องกะทำการปล่อยนกกันเด้อพี่น้องเนาะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ